บอกว่าไม่ลูก ลูกสาวครับลูกสาวอยากกิน ลูกสาวอยากกินไอติมพี่น้อง บอกไม่ลูก มาครับ ลูกสาวกินไอติม ครับ บอกอร่อยไหมลูกเอาอีกไหม อีกไหมลูก อ่ะ น้องเซโอ กินนะครับลูกสาวมากินไอติมเอาบอกอ่ะ บอกลูกอ่ะ หมดละหมดละหมดละหมดแล้วครับหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ มักครับของมักไอติม ของมักมักครับไอติม อ้วนจังเลยอ้วนจังเลยผูกไว้ครับมักเฮา เฮาแขกไปใช่ไหม ผมเนี่ยเป็นคนมักหมานะครับ เป็นคนรักสัตว์รักสัตว์รักสัตว์รักหมามาก บัดดีบัดดีคนดูหน่อยเร็วเร็ว ดีคนดูหน่อยเร็ว บายครับบ๊ายบาย